สวัสดีครับจากช่องบ่าวเดช เจ โอ ทู นะครับ ตอนนี้เวลาบ่ายสามโมงนะฮะ ตอนนี้เวที ไปถึงไหนแล้วเป็นกำลังใจให้สาวน้อยนะฮะ ตอนนี้กำลัง รถยกนะฮะกำลังยก แผงไฟโซลาร์แผงไฟนะฮะ เพื่อขึ้นไปติดตั้งนะครับ นี่คือแผงหน้านะฮะ แผงหน้าคือไปติดตั้ง อ้าวสวัสดีครับ สู้ๆนะครับ อ้าวสวัสดีครับ สวัสดี อ้าวมีแผงหน้าด้วยเหรอ นี่ครับตอนนี้เป็นอย่างนี้นะฮะ อ้าวสู้สู้ สู้สู้เมื่อยไหม สู้สู้แม่ก่อน สู้ๆรถบัสเขาไปจอดไหน ฮะ อยู่มองไกลไหม แล้วทำไมเขาเดินมา
รถบัสรถหมอลำมันมาจอด
แล้วเขาเดินมาหรือ
เดินมา
ไปทางไหนเนี่ยฮะ
เดินลอกของน้ำมานะเป็นคลองน้ำ
เหรอ แล้วเขาไปจอดรถได้กันหมดหรือ ตอนนี้คนงานกำลังทำครับ บ่ายสามนะตอนนี้ รถยกกำลังทำงานครับ แข่งกับเวลานะฮะ วันนี้เล่นอยู่ลานจอดรถ ของตะวันนานะครับข้างเดอะมอลล์นะครับตะวันนา ที่กว้างขวางครับ มาได้แล้วฮะอยู่กลางกรุงเลยครับ นะครับแต่ละคนแต่ละแผนกนะ ตอนนี้เวทีใกล้เสร็จแล้วครับ อ้าวยกแล้วครับ ชกแล้วครับ อ้าวแบกแบกแบก แบกแบกแบก ยกแล้วครับพี่น้อง วันนี้พอยุทธคุมเองเลยนะพอยุทธ พอยุทธเขารถไปจอดไหนอะ ไม่ไม่รถผมมาจอดเขาไปจอดไหนกัน
ลานจอดลานสองครับลานลาน
ไปไปไปทางไหนไปทางไหนได้
ผมก็ไม่รู้ว่าไปทางไหนแต่ว่ามันมันเข้าอีกซอยหลังตีน้อยว่างั้นมันจะเป็นลานจอดรถเนี่ยแต่แต่เด็กเขาเดินไปตรงนี้
หรือไม่รู้เลยเหรอ เหรอ อ่าเดี๋ยวผมจะรถไปจอดก่อน
ครับ ทีนี้มือขับขับเงียบมาใหม่
อ่าเด็กขับมือ
เออคนเมื่อวานนี้ติดภารกิจ
อ่า ได้มาใหม่อีกหรือวันเนี้ย
ก็ได้ครับแต่ว่ารู้สึกว่าคนนี้จะคล่อง
อ่า ยกขึ้นแล้วครับ ติดแสงหน้าอยู่นะฮะ จะทันไหมวันนี้นะครับลองดูฮะทันอยู่แล้วละ เราต้องเล่นแต่วันหน่อยวันนี้อยู่ในกลางกรุงเลยครับ เป็นกำลังใจให้สาวน้อยครับ ใช้รถนะครับใช้เครื่อง ทุ่นแรง
เก็บบอกเก็บบอกเก็บบอกเลย โอ้ยเชี่ยวมีไหม มาเนี่ย
เอาสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้สาวน้อยนะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเดชด้วยนะครับสวัสดีครับ